สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่นอนเช้าสตูดิโอนะครับ ตอนนี้เป็ดกำลังจะไปเล่นน้ำที่ข้างล่างของคอนโดนะครับทุกคนไปซื้อชุดว่ายน้ำมาสามชุด จะเป็นสีขาว สีเขียวมิ้นท์ แล้วก็สีครีมนะครับ ข้างล่างคอนโดมันจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันนะครับวาร์ปไปสระว่ายน้ำกันเลย เออก่อนไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับนอนเช้าสตูดิโอด้วยนะครับ ด้านล่างนี้เลยนะ ผมไปเล่นน้ำกัน
เหยียดขาตรงไป ตีขาก่อนตีขา
ยังไม่ต้องเอาหน้าลงก็ได้
เออ
เอาหน้าขึ้น
แต่จริงต้องเอาหน้าลงนี้หายใจเข้าลึกๆแล้วเอาหน้าขา
แล้วตีตีขา
Thinking about myself today,
อ่าแล้วก็ตีขาไปด้วย
thinking how I changed,
จริงๆแล้วอย่างเงี้ย
how I really don't
ต้องหายใจอย่างนี้นะ
มันอยู่มัน อยู่กับสภาพ
care if you are here or if
จิตใจอยู่นะเป็น ว่า
ไม่เป็นไร ตรงนี้
you don't stay. Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry.
อ้าว
All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I don't know why.
อ้าวก็เห็นหมดเลย
You remember that night we met? Thought you looked so fine. Guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos. I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow. But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
มันลึกเท่ากันไหมอ่ะ
น่าจะไม่เท่า
หรือว่าตรงนี้ลึกกว่า
ลองดูลงไปก็รู้
เอาคอนโด เอาคอนโดได้ป่ะ เอาเบี่ยงเบี่ยงนิดเดียว
I don't care about that much at all,
อ่ะโอเคห นึ่ง สองสาม
here in this small town. 'Cause in the end we're all buried deep inside the same hole in the ground.
ไว้ อุ้ยแสงดีจริงอ่ะพี่เอก
Now I'm feeling those winter blues, but I don't wanna cry. All we ever do Laughed it off, I'm sick and I don't know why. You remember that night we met?
น้ำมา
Thought you looked so fine. Guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we did not exchange our hellos.
ทุกคนตอน นี้เป็ด มาเล่นน้ำแล้ว เรียบร้อย
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm so shallow.
ขอกระโดดลงน้ำเลยแล้วกัน
But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
พี่อยากจะเอามุมนี้ใช่ไหม โอเค
กำลัง
เดี๋ยว
กำลังทำหน้าที่
อ่ะ หาเล็บก่อน เดี๋ยวเป็ดขึ้นไปถ่ายให้
ได้
เกาะเหยียดขาตรงไป
เออ
ตีขาก่อนตีขา
ยังไม่ต้องเอาหน้าลงก็ได้
เออก่อนแต่จริงต้องเอาหน้าลงอย่างเงี้ยหายใจเข้าลึกๆแล้วเอาหน้าใส่
เอาหน้าขึ้น เออแล้วตีตีขาอ่าแล้วก็ตีขาไปด้วย
In the end, we're all dead deep inside the same
อยู่จริงแล้วอย่างเงี้ย จริงๆต้องหายใจอย่างนี้นะ
มันอยู่มันอยู่กับสภาพจิตใจอยู่นะเป็ดว่า
ไม่เป็นไรตรงเนี้ยเท้ามันถึงเป็ดลอง
คือ คือคือหมายถึงว่า
อ่ะอย่างนี้เป็ด
สภาพจิตใจเราอ่ะ
ก่อนก่อนที่จะนั่นเป็ดยุบตัวลงดำน้ำยืนยืนนี้ก่อน
But I don't wanna cry.
ดำลงไปหนึ่งสองสามแล้วก็
All we ever do is laugh it off, and I'm sick and I
เออ
ฮะ
don't know why.
อันไม่ได้เหรอ ยังไม่ทันอั้นเลยนะ
You remember that night we met? Thought you looked so fine.
เป็ดต้อง
<laughs> ไม่รู้
เป็ดต้องไป
ไม่รู้จะทำยัง ไง
Guess we have to agree to disagree for
เป็ดต้องไปหาครูสอนว่ายน้ำแล้วแหละ
มันต้องเริ่มที่
this one last time.
ให้หัวจมน้ำ โดยที่
Pretty weird that day when we did not exchange our hello.
จริงๆอ่ะแค่แค่ไม่หายใจ เนี่ยกั้นหายใจกั้นหายใจตอนเนี้ยกั้นหายใจได้ใช่ป่ะ
I wasn't looking out for you, I'm sorry, I'm
แล้วลงไปได้อย่างนั้นเลยมันไม่เป็นไรมันไม่เข้า
จริงเหรอ
so shallow.
มันไม่เข้า มันไม่เข้า มันไม่ เข้ามันไม่เข้า
But I'm still looking forward to watching part two of Deathly Hallows with you.
ไม่เข้า จมูกด้วย กั้นหายใจปึ๊บแล้วก็ เออ อ่าอ่า
เออว่ะพี่
มันไม่เข้า
อยู่คนเดียววันนี้เงยหน้าพี่ต้องเงยหน้ารับแสง
เออ
เอียงข้างไปทางนู้นพี่เงยหน้าเอียงไปทางนู้น
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ต้องมองกล้องนะ
I don't care about that much at all. Here in this small town. 'Cause in the end we're all buried deep inside the same holy ground.